สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ เจอกับผมอีกแล้วมื้อนี้ พามาเอาผึ้งนะครับ ตอดหลายตัวแล้วครับผม ตอดเอาตอดเอาเลยครับ เห็นไหมครับผมพี่น้อง เปิดหน้าไว้เลยครับ ไม่ได้เห็นหน้า คนตีเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวลุยกันเลยครับเดี๋ยวรุ่นหัวน้ำนะครับ เอาควนอูดเลยครับ หัวน้ำมีบ่ โอ้ยหัวน้ำบ่มีแล้วครับผม พี่น้องเอ้ย โอ้ยหัวน้ำไหม แค่หน่อยเดียวครับ หัวน้ำอยู่งามไหมครับหัวน้ำอยู่งาม เป็นแต่ไงครับ แต่ว่าเป็นไง ถ่ายคลิป ลงคลิป เพื่อ จะมีประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังนะครับ พี่น้อง วิธีการหาเงินครับหาตีผึ้งสร้างรายได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะมีประโยชน์ ในภายภาคหน้านะครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ ไม่ตอด แห้งครับ เอาเรียกว่าถุงขึ้นมานำด้วยนี่จาน เรียกว่าถุงขึ้นมานำ เดี๋ยวเข้าหนึ่ง โอ้ยลืม ก็นั่นละเดี๋ยว ตอดหลายตัวแล้วพี่น้อง ตอด ทะลุหมดเลยครับ เสือทหารท่านเดียวนะครับมันบางนะครับ ครับหัวน้ำนะครับ หัวน้ำหน่อยเดียวครับผม ครับ เป็นไรครับผม น้ำเต็มหูเลยครับ เชือก กระเป๋าก็ไว้เอาเอ้ย ถุงยางก็ไว้เอามาน้ำนะครับ เฝ้าแห้งครับเฝ้าครับ เข้าไปหามิมต่อ โอ้ยตอดไล่ของหลายตัวเลย เชือกผมสิฮอดบ่ เชือกผมสิฮอดบ่ เชือกบ่ฮอด เชือกบ่ฮอดครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ การตีผึ้งบ่มีหยังหลายครับ แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามไว้เด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามนะ จะได้ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามักชื่นชอบ ถูกใจก็กดติดตามไว้ครับ ที่ได้เบิ่งคลิปของผมต่อๆไปนะครับ คนใดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ โอเคครับผม ก็มันบ่ยาวนะครับ เป็นคลิปสดนะครับ คลิปบ่ได้ตัดต่อครับพี่น้อง ตัดต่อบ่เป็นนะครับ อนาคตก็เดี๋ยวค่อยศึกษานะครับ ก็ลงๆไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ